สนับสนุนโดยบริษัท Neolution สวัสดีชาว Complete TV ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมก็มี แรม1ตัวนะครับจากบริษัท Neolution ซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ แบรนด์ Geil นะครับ ตัวนี้ครับ ซึ่งตัวนี้ครับหลายๆท่านก็อาจจะเรียก Geil บ้างเจลบ้างก็แล้วแต่นะครับ ส่วนผมขอเรียกว่า Geil ละกัน สำหรับตัวนี้นะครับก็เป็น Enhance Plus ตัวนี้ก็ ขอบอกก่อนนะครับว่าบัสอยู่ที่ 1,500 หลายคนก็คงงงเฮ้ยมีด้วยเหรอ 1,500 เคยได้ยินแต่ 1,333 1,600 หรือว่า 2,000 สำหรับรายละเอียดเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง ไปเลยครับ เอาละครับ และสำหรับแรม Geil นะครับ ก็เป็นรุ่นเนี่ยครับ Enhance Plus สำหรับตัวนี้นะครับก็เป็นรูปแบบของ DDR3 นะครับ หรือ DDR3 นั่นเองก็ Performance Memory นะครับ สำหรับตัวนี้ก็เป็น Triple Channel Kit นะครับ ถามว่า Triple Channel Kit มันคืออะไร ก็คือมันจะเป็นแรม 3 แถวนะครับ เป็น Triple นะครับ สำหรับตัว Kit นี่ก็คือหมายความว่าเขาทดสอบมาจากโรงงานแล้วนะครับว่า แรมชุดนี้สามารถใช้งานร่วมกันได้นะครับ ก็คือ เสถียรแน่นอน สามารถเปิดติดบูตติดแน่นอน ถ้าเกิดใส่แรม 3 แผงนี้นะครับอาจจะสังเกตว่านี่ครับ จะมีไอคอนตัวนี้อยู่นะครับ สีแดงๆนะครับ ก็คือมันจะเป็น DBT นะครับ DBT ย่อมาจากอะไร มันคือ Die Hard Burn In Technology ครับ ซึ่งถามว่า แล้วมันเป็นยังไงล่ะ ก็คือสำหรับ Die Hard Burn In Technology นะครับ ชื่อเหมือน หนังเรื่องหนึ่งเลยนะครับ คนอึดตายยากนะครับ แต่อันนี้นะครับก็เป็นแรม Geil แรมอึดพังยากครับ แล้วรู้ได้ไงว่ามันอึดมันพังยาก ทาง บริษัทผู้ผลิตนะครับเขาก็ได้ทดสอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ กับ แรมตัวนี้นะครับ โดยการนำไปอบ ที่ตู้อบที่อุณหภูมิ 80 องศา และก็สามารถใช้งานได้ปกติ ซึ่งเรียกได้ว่าอึดของแท้นะครับ ก็คือ สามารถใช้งานได้ที่อุณหภูมิสูงๆนะครับ ไม่มีปัญหายังใช้งานได้เสถียรอยู่ พลิกมาดูที่ด้านหลังนะครับ จะเห็นในส่วนของสเปค รหัส PC3 12000 นี่ครับ และที่บอกบัส 1,500 เมกะเฮิรตซ์ เดี๋ยวเรามาดูว่าทำไมมันเป็นบัส 1,500 ปกติอย่างที่บอกว่าเป็น 1,066 1,333 หรือว่า 1,600 นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ Enhance Plus รุ่นนี้นะครับ ก็คือเรียกว่า Overclock มาแล้วจากโรงงานเหมือนกับพวกการ์ดจอครับที่เขา Overclock Core Clock สูงขึ้นไปที่ 900 กว่าอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็เหมือนกันครับ เป็นบัสสูงขึ้นที่ 1,500 เมกะเฮิรตซ์ คือใครที่แบบว่าขี้เกียจมานั่งทดสอบ มาลองมา test คือมี bus อยู่ 1,333 อยากได้ bus เพิ่มขึ้นเป็น 1,500 1,600 แต่ตัวเนี้ยครับไม่ต้องมานั่ง test ก็คือสามารถ boost ได้ที่ bus 1,500 แน่นอน มาดูค่า CL ต่อนะครับสำหรับค่า CL ตัวนี้ก็เป็น 999 24 โดยรูปแบบของแผงนะครับก็เป็น2 กิก แผงละ2 กิก 3 แผงนะครับ TC Kit ก็คือ Triple Channel Kit นะครับ หลังจากดูรายละเอียดตัวกล่องเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในดีกว่า ว่ามันรูปแบบแรมตัวนี้จะเป็นยังไงบ้าง นี่ครับ 3 แผง โดยรูปแบบซิงค์นะครับก็เป็น สีดำ ตัดสีเงินก็คือดูแบบ ออกแนวหรูหราหน่อยนะครับ หลักๆจากดีไซน์นะครับ แกะออกมาเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาดู 3 อัน นี่ครับ 3 แผง โอเค เดี๋ยวมาดูเนี่ยครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น มันจะเป็น แววแววสีเงินสวยงามครับ สะท้อนจะเห็นว่าวุบวับวุบวับวุบวับในส่วนของ ชื่อรุ่นนะครับ แล้วก็ชื่อแบรนด์จะติดอยู่ฝั่งนี้ แต่ว่าตรงนี้นะครับมันจะ ไม่ใช่เป็นสกรีนลงไปนะครับ มันจะเป็นสติกเกอร์ติดทับลงไปส่วนนี้ครับ พลิกมาดูอีกด้านจะเป็นในส่วนของที่ จะบอกสเปคนะครับ รายละเอียดของแรมนะครับ เหมือนกับหน้ากล่องนะครับนี่ครับ2 กิก PC 3 รหัส 12000 นะครับ CL 99924 นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเป็น CL 99924 ก็จริงแต่ว่า มันสามารถ overclock ลงไปได้อีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไปดู test ตอนท้ายแล้วกัน แล้วก็ไฟนะครับก็เป็น 1.5 โวลต์ คือเรียกว่าเป็นมาตรฐานโดยทั่วไปในณปัจจุบันนะครับที่ เขาใช้กันนะครับ นะครับ ส่วนแผงนะครับก็เป็นตรงนี้ก็จะเป็นรอยนูนๆนะครับ ซิงค์เดี๋ยวนี้ เขาไม่ได้ทำ มาเพื่อระบายความร้อนอย่างเดียวแล้วเขา แข่งกันในเรื่องของดีไซน์กันมากแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ทั้งแบรนด์อื่นๆก็ตามนะครับ ที่ไม่ใช่ของ Geil นะครับ ส่วนมากหลายๆคนก็อาจจะเลือก ซิงค์ด้วยบางคนแต่งเคสสีแดงอย่างเงี้ยก็อยากได้ซิงค์สีแดง แต่งโทนดำก็สีดำก็ตัวนี้ครับ บางคนแต่งสีน้ำเงินบางทีก็ไม่ได้เลือกความแรงแรมครับ ก็อยากได้ซิงค์สีน้ำเงินก็จัดสีน้ำเงิน โอเคครับ นี่ครับก็คือรายละเอียดส่วนหนึ่งนะครับของเจ้าแรมตัวนี้ เอาละ ในรูปแบบของ Complete แล้ว เราจะไม่มีภาพวิดีโอสวยๆ ก็ยังไงอยู่นะครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวหลังจากที่เราชมภาพวิดีโอ สวยๆแล้ว นะครับ เราก็ไปชมผล test กันนะครับ โอเคครับ ไปชมกันได้เลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับผลทดสอบเล็กๆน้อยๆจากทีมงาน Complete นะครับและสำหรับท่านใดที่สนใจ แรมตัวนี้นะครับก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับนำเข้าโดยบริษัท Neolution นะครับ Geil Enhance Plus 6GB นะครับ